สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแล้งกับแบงก์콕หล่อนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับติวเตอร์กัดเรายังอยู่ในส่วนของบทบรรณาธิการเล่มที่12นะครับก็สำหรับวันนี้ติวเตอร์เอาหลักกฎหมายในส่วนของหลักกฎหมายแพง่งว่าด้วยตั๋วเงินมาฝากทุกท่านกันนะครับเอาละนะท่านดูหลักกฎหมายในรายการเสร็จปุ๊บสิ่งที่ติวเตอร์ย้ำเสมอมาและจะย้ำตลอดไปก็คือท่านต้องไปดู ในส่วนของบทบรรณาธิการเนติบัณฑิตด้วยนะครับท่านไปดูท่านจะได้เทคนิคต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอบข้อสอบอย่างไรให้ได้คะแนนดีหรือการเชื่อมโยงการออกข้อสอบว่ามาตราที่เราเน้นๆเก่งๆมาเนี่ยมันสามารถไปเชื่อมโยงออกข้อสอบได้อย่างไรบ้างหรือดีกาสาคัญต่างๆที่เราเก่งไว้หรือที่ท่านอาจารย์เก่งไว้ที่เนติบัณฑิต จะสามารถเชื่อมโยงประเด็นให้มาเป็นข้อสอบได้แบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากๆอย่าลืมไปอ่านบทบันกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักกฎหมายวันนี้การว่าด้วยตั๋วเงินครับตั๋วเงินเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนเป็นแม่ฮะท่าลองดูมาตรา8-9-8ครับตัวเงินเนี่ยเป็นแม่มีลูกออกมาอยู่3คนด้วยกันก็คือตั๋วแลกเงินนะครับตั๋วสัญญาใช้เงินและเช็คนะมีลูก3คน ทีนี้พี่คนโตเนี่ยนะครับก็คือตั๋วแลกเงินนะทำ,ทำไมตั๋วแลกเงินถึงเป็นพี่ใหญ่สุดครับก็เพราะว่าบทบัญญัติในตั๋วแลกเงินเนี่ยนะครับมันจะนําไปใช้กับในเรื่องของตั๋วสัญญาใช้เงินโดยอาศัยผลของมาตรา985และมันจะนําไปใช้กับเช็คนะครับโดยผลของมาตรา989ด้วยนะเอาละนะท่านรู้แล้วนะครับว่าตั๋วเงิน มีกี่ประเภทนะครับตัวเงินคือแม่มีลูก3คนทีนี้ท่านมาดูต่อว่าตำแหน่งต่างๆในลูก3คนนี้เนี่ยมันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะเอาตั้งแต่ตัวแรกเงินเลยนะตำแหน่งที่มีอยู่ในตัวแรกเงินมันจะมีอยู่3คนฮนะก็คือตัวผู้สั่งจ่ายตัวผู้จ่ายและตัวผู้รับเงินเห็นนะใครสำคัญสุดฮนะตัวผู้รับเงินเนะี่ยฮะ ก็เพราะว่าอะไรอัวได้รับเงินน่ะเอออัวสําคัญสุดอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแล้วทีนี้ตัวผู้สั่งจ่ายละ่ะนะตัวผู้สั่งจ่ายชื่อมันก็สื่อความหมายอยู่ในตัวก็คือสั่งจ่ายให้แก่ผู้รับเงินนะสั่งให้ใครสั่งให้ไอตัวผู้จ่ายเนี่ยนะครับจ่ายเงินให้แก่ตัวผู้รับเงินซึ่งแน่นอนครับการลงชื่อผู้สั่งจ่ายก็ต้อง ลงชื่ออยู่แล้วนะครับหากตั๋วมีปัญหาก็ต้องรับผิดในฐานะที่ลงชื่ออยู่แล้วตามมาตรา900ถูกต้องไหมนะทีนี้ทีนี้ประเด็นที่เป็นติ่งข้อสังเกตไว้ก็คืออตัวผู้จ่ายเนี่ยนะฮะมันไม่ได้รู้เรื่องกับตัวผู้สั่งจ่ายมันไม่ได้รู้เรื่องกับตัวผู้รับเงินมันมีหน้าที่แค่จ่ายเงินตามตัวแลกเงินเฉยๆถามว่าหากตัวมีปัญหาเนี่ยผู้จ่ายจะต้องรับผิดไหมโดยหลักแล้วก็ต้องตอบว่าผู้จ่าย มันก็ไม่ต้องรับผิดเพราะว่ามันไม่ได้มาลงลายมือชื่อดังเช่นผู้สั่งจ่ายด้วยใช่ไหมครับนี่คือโดยหลกักนะแต่ทีนี้มันมีบทบัญญัติมาตรา937ครับ937เนี่ยบอกความรับผิดของตัวผู้จ่ายเอาไว้ว่าถ้าผู้จ่ายได้ทำการรับรองตั๋วแลกเงินย่อมต้องผูกพันในอันจะจ่ายเงินจำนวนที่รับรองตามเนื้อความแห่งคำรับรองนั้น สรุปเป็นภาษาคนให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าผู้จ่ายโดยหลักไม่ต้องรับผิดหากไปรับรองนะครับมันจะแปลเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้รับรองก็ต้องผูกพันนะัจ่ายเงินตามที่ตัวเองเนี่ยได้รับรองเอาไว้นะจบในส่วนของตำแหน่งลูกคนโตทีน,นี้มาดูลูกคนเล็กทั้ง2ฮะก็คือในส่วนของตัวสัญญาใช้เงิน วสัญญาใช้เงินเนี่ยนะฮะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่2คนนะครับก็คือคนออกตั๋วกับผู้รับเงินนะซึ่งผู้ออกตั๋วเนี่ยมีมาตรา986ครับบอกแล้วว่าผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยนะฮะจะผูกพันเป็นอย่างเดียวกันกับผู้รับรองตั๋วแลกเงินนั้นนะตรงนี้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะแต่ทีนี้ที่มีประเด็นในบทบรรณาธิการของเราก็คือ น้องคนสุดทองครับก็คือตัวเช็คนี่นะเช็คนี่นะฮะมีบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันอยู่3คนด้วยกันนะก็คือในเรื่องของผู้สั่งจ่ายอ่าแน่นอนนะชื่อมันสื่อความหมายอยู่แล้วก็คือเป็นคนสั่งจ่ายเงินให้แก่ตัวผู้รับเงินแล้วมันสั่งใครอ่ะก็ต้องสั่งธนาคารใช่ไหมธนาคารก็จ่ายเงินให้แก่ตัว ผู้รับเงินเพราะฉะนั้นความรับผิดนะผู้สั่งจ่ายเนี่ยนะฮะเป็นคนลงลายมือชื่อในเช็คอยู่แล้วนะครับก็ต้องผูกพันรับผิดในเช็คนั้นนะแล้วทีนี้ถามวัดและธนาคารล่ะธนาคารเนี่ยต้องผูกพันรับผิดในเช็คนั้นไหมนะก็ต้องตอบว่าโดยหลักเนี่ยธนาคารเนี่ยไม่ต้องรับผิดฮนะแต่ มีหลักก็ต้องมีข้อยกเว้นถูกต้องไหมครับข้อยกเว้นนะครับกำหนดความรับผิดของธนาคารไว้อยู่ที่มาตรา993ถ้าธนาคารได้เขียนข้อความนะครับว่าใช้ได้หรือใช้เงินได้หรือคำใดๆอันแสดงผลเป็นอย่างเดียวกันธนาคารก็ต้องผูกพันในฐานเป็นลูกหนี้ชั้นต้นในอันจะต้องใช้เงินแก่ผู้ส่งตามเช็คนั้นก็คือเอาง่ายๆว่า ถ้านธนาคารเนี่ยได้รับรองโดยการเขียนในเช็คว่าใช้ได้หรือใช้เงินได้หรือถ้อยคำใดก็แล้วแต่ที่แสดงผลเป็นอย่างเดียวกันธนาคารต้องผูกพันในฐานเป็นลูกหนี้ชั้นต้นก็คือในฐานเดียวกันกันกบผู้สั่งจ่ายนะตรงนี้นะฮะจำดีๆทีนี้มันก็จะเข้าสู่ประเด็นในบทบันของเราว่า ธนาคารเนี่ยนะฮะได้เขียนข้อความลงบนเช็คว่าใช้ได้ใช้เงินได้กรณีแบบนี้นะครับเท่ากับว่าธนาคารเนี่ยต้องรับผิดไหมต้องผูกพันอย่างไรสเต็ปนี้ท่านก็ต้องตอบว่าเมื่อธนาคารเขียนข้อความดังกล่าวอันเป็นการรับรองเช็คต้องผูกพันในฐานะที่เป็นลูกหนี้ชั้นต้นและคำนี้สำคัญนะคือเทียบเท่ากับตัวผู้สั่งจ่าย เดี๋ยวมันมีผลอย่างไรเดี๋ยวบอกนะฮะทหนี้หากการรับรองเช็คนั้นเนี่ยนะฮะผู้ส่งเป็นผู้จัดให้ธนาคารรับรองผลทางกฎหมายคืออีตัวผู้สั่งจ่ายและตัวผู้สลักหลังเนี่ยจะหลุดพ้นความรับผิดด้วยนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือการที่ธนาคารรับรองเช็คธนาคารก็ต้องผูกพันในฐานะลูกหนี้ชั้นต้นเช่นเดียวกับตัวผู้สั่งจ่าย นะครับทีนี้เกิดเป็นคำถามต่อว่าธนาคารเนี่ยเขาจะอาศัยอำนาจของมาตรา967ในการใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะว่าถ้าหากใช้เงินให้แก่ผู้ทรงเช็คแล้วจะไปไล่เบี้ยกับไอตัวผู้สั่งจ่ายเนี่ยได้ไหมนะซึ่งขอให้ท่านโฟกัสไปที่ตัววักสาครับสิทธิ์ไล่เบี้ยนะฮะ มันจะใช้สิทธิ์ได้ก็คือบังคับเอาแก่ผู้ที่มีความผูกพันอยู่แล้วก่อนตนแต่ธนาคารเมื่อธนาคารรับรองธนาคารมีสถานะเป็นอะไรฮะธนาคารมีสถานะเป็นลูกหนี้ชั้นต้นโดยฐานะของธนาคารคือเทียบเท่ากับตัวผู้สั่งจ่ายเพราะฉะนั้นธนาคารจึงไม่อยู่ในฐานะที่มีความผูกพันอยู่ก่อนแล้ว นะไม่อยู่ในฐานะที่มีความผูกพันอยู่ก่อนต้นธนาคารจึงไล่เบี้ยผู้สั่งจ่ายไม่ได้นี่จบประเด็นกอไก่ประเด็นขอไข่ครับหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ที่เรื่องของการแปลงหนี้ใหม่นะมูลหนี้ตามเช็คเกิดการแปลงหนี้ใหม่ขึ้นมาสามารถทำได้ไหมผลเป็นอย่างไรนะเอาล่ะท่านดูรูปภาพนี้เอกเนี่ยนะฮะเขาก็ออกเช็คให้ โทรครับทีนี้ทํายังไงต่อโทรเนี่ยก็สลักหลังให้แก่ตีเพราะฉะนั้นเมื่อสลักหลังให้แก่ตีเท่ากับว่าใครคือผู้ทรงคนปัจจุบันนะก็คือตัวตรีตรีคือผู้ทรงคนปัจจุบันทีนี้ตีก็เลยเอาเช็คนั้นเนี่ยไปขึ้นเงินนะให้ธนาคารจ่ายเงินปรากฏว่าธนาคารครับกับปฏิเสธการจ่ายเงินนั้นนะฮะทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อครับ โทเนี่ยนะครับในฐานะคนที่สลักหลังให้ตีเนี่ยนะฮะโทก็เลยบอกว่าโทจะทําสัญญายอมนะโดยยอมจะชําระเงินให้พร้อมดอกเบี้ยให้แก่ตีกรณีนี้ถือได้ว่าเป็นอะไรฮะถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งซึ่งเป็นสาระสําคัญแห่งนี้ใช่ไหมโดยการที่โทกับตีเข้ามาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน ผลทางกฎหมายคือทำให้นี่ตามเช็คนะฮะมันถูกลัง,งับไปไปด้วยการแปลงนี่ใหม่นะโทรและตีก็ต้องผูกพันตามนี่ใหม่ก็คือนี่ตามสัญญายอมที่โทรสัญญาว่าจะใช้เงินพร้อมดอกเบี้ยให้แกต่ตีผลทางกฎหมายเมื่อทำการแปลงนี่ใหม่ก็คือว่าผู้ส่งครับ จะฟ้องบังคับเอากับตัวเอกเนี่ยผู้สั่งจ่ายนะฮะไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะมูลนี่ตามตัวเงินเนี่ยระง,งับไปแล้วต้องผูกพันไปใช้บังคับแค่โทรและตีเท่านั้นนะครับโดยตัวผู้ทรงเนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องให้โทรชำระหนี้ให้ตามสัญญายอมความเท่านั้นนั่นเองเห็นนะประเด็นนี้ไม่มีไรนะครับคาบเกี่ยวกับเรื่องของการแปลงหนี้ใหม่นิดนึงเนาะทีนี้ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นขอควายนะฮะมาตรา991ฮะกรณีของธนาคารต้องใช้เงินตามเช็คนะฮะตัวก,กรณีนี้ให้ท่านจำว่ามันคือดุลพินิษของทางธนาคารในการใช้เงินตามเช็คครับท่านลองดูข้อยกเว้นของธนาคารที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเช่นเงินในบัญชีไม่พอจ่ายนะครับ หรือยื่นเช็คพ้นกำหนด6เดือนนับแต่วันออกเช็คนะมีคำบอกกล่าวว่าเช็คนั้นหายหรือถูกลักตปนะครับกรณีแบบนี้ถือได้ว่าเป็นดุลพินิษของธนาคารที่จะจ่ายเงินให้ไปหรือจะไม่จ่ายก็ได้ย้ำนะฮะว่าเป็นดุลพินิษที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะทีนี้ถามต่อว่า และถ้าสมมติว่าธนาคารใช้ดุลพินิษว่าจ่ายเงินไปทำอะไรได้อีกธนาคารก็สามารถที่จะไปไล่เบี้ยเอากับผู้สั่งจ่ายได้นะครับผู้สั่งจ่ายก็ต้องรับผิดตามเช็คนะครับตามมาตรา900และมาตรา914นั่นเองสำหรับประเด็นสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรนะครับประเด็นสุดท้ายคือข้อยกเว้นธนาคารไม่ต้องจ่ายเงินข้อยกเว้นตาม991นี้ ไม่ใช่บทบังคับเป็นดุลพินิษของทางธนาคารที่จะเลือกจ่ายแล้วไปไล่เบีย้ยเอากับผู้สั่งจ่ายหรือจะไม่จ่ายก็ได้นะครับก็จบลงแล้วสำหรับรายการในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ